รัฐบาลยุคดิจิทัลครับเปิดตัวบริการขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปทางรัฐครับเพื่อให้ประชาชนนะครับได้ใช้ข้อมูลเข้าถึงบริการทางการเงินได้สะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัย นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่ารัฐบาลนะครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้มีการเปิดตัวนะครับบริการขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่าทางรัฐครับเพื่อประกอบการสมัครขอสินเชื่อภายใต้โครงการ Your Data ซึ่งก็จะช่วยให้ประชาชนครับได้ใช้ข้อมูลของตนเองในการเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น บริการนี้นะครับจะช่วยให้ประชาชนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีค่าน้ำหรือค่าไฟสามารถที่จะเรียกดูแล้วก็ดาวน์โหลดประวัติการชำระย้อนหลังหกเดือนของตัวเองได้ครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นเอกสารนะครับประกอบการสมัครขอสินเชื่อกับผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการถือเป็นช่องทางใหม่ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผู้ให้บริการสินเชื่อที่ได้รับข้อมูลดังกล่าวสามารถนำข้อมูลไปประมวลผลได้โดยอัตโนมัติแล้วก็มีการรับรองด้วยลายมือชื่อดิจิทัลและตรวจสอบได้ว่าข้อมูลไม่ถูกปลอมแปลงแก้ไขซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนครับในการให้บริการทางการเงินแก่ประชาชนโดยรวม ผู้ที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันทางรัฐจากนั้นครับเลือกเมนูการเงินประกันและก็เข้าสู่ขอเอกสารประกอบการสมัครบริการทางการเงินครับ เลือกหน่วยงานที่ต้องการระบุหมายเลขมิเตอร์ ตรวจสอบข้อมูลจากนั้นยืนยันคำขอระบบจะจัดเก็บเอกสารไว้ในโทรศัพท์มือถือโดยอัตโนมัติเพื่อนำไปยื่นขอสินเชื่อต่อไปครับ